สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อยพามาทำเอ่อพามาทำอะไรวะเนี่ยขนมปังหน้าหมู <laughs> ก็มีความเป็นเราเนาะจะพูดอะไรออกนึกนึกไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ขนมปังหน้าหมู นี่เดี๋ยวเรามีเครื่องปรุงตามนี้นะคะ ไปลกไปหน่อยนะทุกคน หมูหมักแล้วค่ะ นี่ หมักแล้ว ก็จะเป็นหมูสับ หมูสับพริกไทยกระเทียมซีอิ๊วขาวน้ำตาล แล้วก็รากผักชีค่ะตำแล้วก็เอามาหมัก แล้วก็มีใส่ไข่ลงไปนี่ใส่ไข่ไปสามฟองนะคะ หมูประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกคลุกคลุกคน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 เยอะหน่อย คนเยอะหน่อยแล้วก็ คนเยอะหน่อยให้มัน เป็นเดือดเนืดนะคะ ให้มันให้มันแบบเขาเรียกอะไรได้ที่อ่ะ ค่ะ แล้วก็ ผักชี ขนมปังตัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมค่ะ แล้วเราก็จะมา เดี๋ยวตอนนี้พี่อ้อยก็จะแบบ เอา เอาขนมปัง เอาหมูที่หมักไว้ใส่ที่ขนมปังนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู อืมค่ะ ใส่หมูแล้วทุกคน เดี๋ยวพร้อมทอดแล้ว เดี๋ยวแต่งหน้านิดนึงนะคะ เอาผักชีโรยหน้าหน่อย เอ๊ะน่าทานจังเลยอ่ะ ว่าไหมคะ นั่นเอง ตกแต่งเสร็จแล้วจ้า จริงๆมันต้องมีพริกนิดนึงเนาะ แต่ไม่ชอบใส่อ่ะ ขอเป็นแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคน สวยไหมคะ พร้อมทอดค่ะ ไปเลย
ค่ะพร้อมทอดค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน เอาเอาหน้าหมูคว่ำไปก่อนนะคะเออเหมือนไฟเราจะแรงอ่ะ ตั้งกระทะไว้นานไปปะเนี่ย ไฟเราจะแรงเรากลัวมันไหม้อ่ะ พอแล้วเนี่ย เอ๊ะหน้าตาสวยงาม สวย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 ค่ะสวยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้ก่อน เออทุกคนมันจะสุกไวมากค่ะ เราต้องเอาให้ทันนะคะไม่งั้นไหม้ค่ะ คือตอนนี้ตั้งใจจะทำสอง แบบคือแบบทอด แล้วก็เอาไปอบในหม้อทอดน้ำมันนะคะ ใช้ไฟแรงไม่ได้นะทุกคนคือหมูอ่ะก็จะสุกไวอยู่แล้ว เริ่มหอมค่ะ หอมมาก โอเคกระเด็นนิดหน่อยกระเด็นนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนึงไว้ ไว้อบนะคะ นี่ค่ะ เริ่มออกมาแล้วหน้าตาดีไหมเนี่ย นี่ สต็อกไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
นะคะทุกคนหน้าตาดีค่ะ รสชาติดีค่ะ ทานกับกาแฟนะคะ รอบเช้า เอ้ย เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ complete ไม่ใช่ complete นะทุกคน เมื่อกี้ใส่ถาดได้สองจานทอดออกมาแล้ว เดี๋ยวไปทานกันค่ะ ตามมาเลย มาทุกคน กินโชว์ จริงๆมันต้องมีน้ำจิ้มนะคะ มันต้องมีน้ำจิ้ม อ่า คือรสชาติอ่ะ มีความหอมพริกไทย กรอบ เพราะว่ามันทอดเสร็จใหม่ๆใช่ไหมคะ ขนมปังมันจะกรอบมาก ก็หมู จะนึกถึงครัวซองร้อนๆ ทุกคน จะนึกถึงครัวซองร้อนๆ คือด้วยความที่เป็นคนชอบกินครัวซองกับกาแฟ ใช่ น้ำหอมเนี่ย ตอบโจทย์ที่บ้านง่ายๆ คือหนึ่งน้ำหมูแล้วหมักหมูไว้ก่อนก็ได้นะคะ หมักหมูไว้ก่อน แล้วก็พอเราจะทำอ่ะ ก็หยิบหมูมาจากตู้เย็น แล้วก็ตัดขนมปังตอนเช้า ไม่ต้องทอดเยอะทุกคน ถ้าทอดเยอะก็คือแบบว่ามันจะไม่กรอบเนาะ มันจะไม่ มันจะไม่ร้อนแล้วมันจะไม่กรอบ มันจะไม่อร่อย คืออะไรที่ทำใหม่ๆมันจะอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ทอดแป๊บเดียวแค่นั้นเองค่ะ เป็นอาหารเช้าได้ดีมาก แล้วก็ง่ายมาก นะคะ แล้วก็เก็บหมูเข้าตู้เย็นแล้ว พอทานก็เอามาทาน อร่อยอ่ะ อร่อยอืม ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า AoY Ka EnJoy ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกลับไป ตามคลิปเพื่อนๆ มีอาหารมาแชร์กันเนาะ แชร์กินกัน เฮ้ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ